เฮ้ยนี่มันชุดแข่งสำนักไหนวะเนี่ย กราบสวัสดีชาว PZ Racing ทุกท่านนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินกาแฟกันนะครับ หลังจากออกมาจากงานแต่งเพื่อนก็มี ZX10 ครับผม1คัน แล้วก็หลอย Z900 แล้วก็เพื่อนเล็กนะครับผม ไทอัม ครับเราออกเดินทางกันแล้วครับทริปนี้นี่ถือว่าเป็นทริปใกล้บ้านผมเลยนะครับ
Okay.
จะไปกันที่ร้านกาแฟแถวบุ๊กไซต์ ทรงสวยมากเลยครับ ZX10 อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ จะแรงไปไหนเนี่ย เฮ้ยชี้ขาอะไรเนี่ย อ๋อ บอกว่ามีหลุมนึกว่าเมื่อย นี่ครับเป็นเทคนิคของชาวไบเกอร์ครับ ถ้าเหมือนมีอะไรกีดขวางอยู่ข้างทางก็จะใช้การชี้ขาแทนครับผม ครับเลี้ยวซ้ายเข้าสู่นาตาขวัญครับผม นาตาขวัญซิตี้บ้านผมเองครับผม ผ่านตรงนี้ต้องเบาๆนะครับ ร้านแม่ผม เดี๋ยวผมจะโดนสอยซะ นี่ครับ คนขี่ ZX10 ข้างหน้าผมนี่เป็นนักแข่งนะครับ เดี๋ยวดูถ้ามีโค้งเดี๋ยวไปดูเทคนิคการเข้าโค้งของเขากัน โอ้ดูท่า โอ้สวยงามจริงครับ ตามไม่ทันเลยครับผม แรงๆกันทั้งนั้น หมูไม่เข้าติดพื้นไปเลยไว้หมู ไปแล้วจ้า เฮ้ย นี่ไบเกอร์พันไหนวะเนี่ย โอ้ใส่ชุดเพื่อนเจ้าบ่าวมาขี่รถกันเลย เอ้ย รอด้วย ถึงจะตัวเก่าแต่ก็โคตรแรงเลยนะครับ ZX10 คันนี้บอกเลยว่าดิบมากๆ ระบบไม่ต้องมีครับ ใช้ฝีมือในการขี่ล้วนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงซอยเลี้ยวเข้าบุ๊กไซกันแล้วนะครับ ต้องเลี้ยวขวาเข้าครับผม ถ้าใครอยากมาเที่ยวบุ๊กไซวาเล่ก็ขึ้นไปเที่ยวได้นะครับ เสียค่าบริการเข้านิดหน่อย แต่วันนี้ผมจะไม่พาไป เดี๋ยวไว้ว่างๆ มีเวลา จะพาไปครับ ชุดแม่งโคตรเท่เลยว่ะ เอามาถึงร้านกันแล้วครับผม วีคาเฟ่ แม่ smart มาก โอเค เดี๋ยวเข้าไปนั่งกินกาแฟกันก่อนครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've All around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are.
โอเคก็กินกาแฟกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางกลับกันแล้วครับผมทริปสั้นๆทริปนี้ ไม่มีอะไรมากครับผม ขี่มา ชิวๆ บางคนอาจจะดูว่าเป็นการไร้สาระนะครับ ขี่มาทำไมไม่มีอะไรดูเลย ก็เนี่ยครับเป็นการสร้างเรื่องราวของรถผมครับ จะได้จดจำว่าวันหนึ่งก็เคยมาขี่กับเพื่อน ในทริปต่างๆ ก็น้องๆอยากแนะนำให้ไปขี่ที่ไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับ เราพยายามจะออกทริปกันเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนไม่ว่างก็คันเดียวก็ไปครับผม ในระยองนี่มีอีกหลายเส้นทางเลยที่ผมยังไม่ได้พาไป ก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทั้งจังหวัดเลยครับ ไปให้ครบหลายๆเส้น โอ้รถบรรทุกโคตรเยอะเลย ครับ น่าจะต่างคนต่างแยกย้ายแล้วครับผม โอ้โห ยาวหลายคันเลยนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ครับผม
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've Been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes.